พามาดูการวิเคราะห์แคนดิเดตนายกของแต่ละพรรคการเมืองนะคะวันนี้หยิบมาสี่พรรคโดยคุณเทพไทยเสนพงศ์นะคะที่วิเคราะห์ทั้งเพื่อไทยประชาชน แล้วก็ภูมิใจไทยแล้วก็ประชาธิปัตย์นะคะไปเริ่มกันที่เพื่อไทยก่อนเลยค่ะ ที่มีการเปิดตัวดร.ยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจแล้วก็คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์คุณเทพไทยบอกว่าเหตุผลของการเปิดตัวแคนดิเดตสามคนนี้เนี่ยน่าจะมาจากการที่ดร.ยศชนันซึ่งเป็นลูกชายของอดีตนายกสมชายแล้วก็คุณเยาวภาที่เป็นน้องสาวของอดีตนายกทักษิณต้องการจะให้คนในครอบครัวชินวัตรเนี่ยหรือสายเลือดชินวัตรมาเป็นแคนดิเดตนายกเพื่อเป็นการยืนยันว่าเพื่อไทยยังเป็นของอดีตนายกทักษิณและตระกูลชินวัตรยังไม่ทอดทิ้งพรรคเพื่อไทย และคุณทักษิณเนี่ย ส่งหลานชายมาเป็นแคนดิเดตนายกเป็นการยืนยันการันตีว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยยังเป็นของคุณทักษิณอยู่ ส่วนคุณสุริยะแม้ว่าจะเป็นคนรุ่นเก่าแต่เป็นตู้ เอ ที เอ็ม ประจำพรรค เป็นผู้อำนวยการการเลือกตั้งของพรรค ต้องการที่จะผูกมัดเอาไว้ให้กลุ่มของคุณสุริยะและคุณสมศักดิ์เทพสุทินไม่ย้ายออกจากเพื่อไทย ส่วนคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะคะ ก็บอกว่าจะได้ลบภาพในอดีตว่าหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่เคยเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคเลย ครั้งนี้คุณจุลพันธ์ก็เลยได้สิทธินั้นนะคะแต่ทั้งคุณจุลพันธ์และคุณสุริยะเนี่ยก็เปรียบเสมือนดาราประกอบ เพราะแคนดิเดตนายกตัวจริงคือดร.ยศชนันซึ่งเป็นหลานของคุณทักษิณอย่างไรก็ตามเลือดย่อมข้นกว่าน้ำเป็นของธรรมดาอ่ะอันนี้ผ่านไปพรรคแรกนะคะ พรรคถัดไปพรรคประชาชน คุณเทพไทยบอกเคยมีบทเรียนมาแล้วในอดีตมีแคนดิเดตนายกเพียงคนเดียวเมื่อเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองก็ทำให้เสียสิทธิ์ที่จะเข้าสู่ตำแหน่งนายกคราวนี้จึงเปิดตัวสามคนก็คือคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิคุณสิริกัญญาตันสกุลแล้วก็คุณวีรยุทธ์การชูฉัตร ซึ่งมีสองคนเนี่ยติดคดีแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองการเสนอแคนดิเดตนายกสามคนเพื่อกันเหนียวถ้าเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองคุณณัฐพงษ์และคุณสิริกัญญาโดนคดีแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองก็ยังเหลือคุณวีรยุทธ์อีกคนหนึ่งการเสนอแคนดิเดตนายกของพรรคสามคนเนี่ยก็เพื่อเติมเต็มคะแนนของหัวหน้าพรรคที่หายไปเพราะจากผลการสำรวจของนิด้าโพลเนี่ยนะคะก็จะเห็นว่าคะแนนนิยมของพรรคประชาชนเนี่ยทิ้งห่างคะแนนนิยมของคุณณัฐพงษ์พอสมควร การที่คุณไหมนะแล้วก็คุณวีรยุทธ์เข้ามาเป็นแคนดิเดตนายกเนี่ยจะดึงคะแนนกลุ่มแฟนคลับกลุ่มผู้หญิงของคุณไหมแล้วก็กลุ่มนักธุรกิจนักวิชาการสายของคุณวีรยุทธ์เนี่ยเข้ามาแทนเพื่อเติมเต็มให้คะแนนแคนดิเดตนายกกับคะแนนของพรรคเนี่ยไปในทิศทางเดียวกัน ไปต่อกันที่พรรคที่สามพรรคภูมิใจไทยนะคะ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยแคนดิเดตก็มีเพียงคนเดียวก็คือคุณอนุทิน แต่ครั้งนี้คุณอนุทินประกาศว่ามีคุณเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสแล้วก็คุณสุภจีสุธรรมพันธ์มาเพิ่มเติม ซึ่งยังไม่ตอบรับว่าจะเป็นแคนดิเดตนายกของภูมิใจไทยหรือไม่ แต่เหตุที่ประกาศชื่อสองคนนี้เป็นแคนดิเดตนายกก็เพื่อหวังคะแนนของคนกรุงเทพและชนชั้นกลาง เพราะทั้งสองคนมีภาพลักษณ์ที่ดี ประกอบกับต้องการให้เป็นตัวแทนในการขึ้นเวทีดีเบตกับแคนดิเดตนายกของแต่ละพรรค ซึ่งคุณอนุทินเนี่ยมีจุดอ่อนในเรื่องเศรษฐกิจ ถ้าหากไม่มีตัวแทนขึ้นไปดีเบตในเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยก็อาจจะตกม้าตายบนเวทีได้ จึงใช้วิธีการเสนอแคนดิเดตนายกที่เป็นนักธุรกิจแล้วก็มีความรู้ทางเศรษฐกิจเนี่ยมาเป็นตัวแทน เพื่อให้เป็นตัวแทนในการขึ้นเวทีดีเบต สุดท้ายปิดที่พรรคประชาธิปัตย์นะคะ ซึ่งคุณ เทพไทยเนี่ยบอกว่า จะเปิดเผยแคนดิเดตเนี่ยในสัปดาห์หน้า และก่อนหน้านี้คุณอภิสิทธิ์ก็เคยเปรยออกมาว่าจะมีแคนดิเดตสามคนเหมือนกันนะคะ ซึ่งคุณเทพไทยบอกอันนี้มันก็ขัดต่อประเพณีปฏิบัติของพรรคประชาธิปัตย์ที่มีแคนดิเดตนายกเพียงคนเดียวมาโดยตลอด คุณเทพไทยในฐานะศิษย์เก่าพรรคประชาธิปัตย์เห็นว่าประชาธิปัตย์เนี่ยควรจะมีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเพียงคนเดียวเหมือนเดิมก็คือคุณอภิสิทธิ์ เพราะคุณอภิสิทธิ์เป็นแคนดิเดตนายกที่ครบเครื่องมีความรู้เรื่องการเมืองเรื่องเศรษฐกิจเรื่องสังคมเรื่องความมั่นคง ถ้าหากจะมีการดีเบตกับแคนดิเดตนายกพรรคอื่นๆเนี่ยคุณอภิสิทธิ์สู้ได้สบายมากไม่เสียเปรียบใครคุณเทพไทยว่าอย่างนั้น จึงไม่จำเป็นต้องมีแคนดิเดตนายกอีกสองคนเป็นตัวช่วยให้มันเกะกะ อือหือขนาดนั้นเลยนะคะ คุณพี่ ควรเจาะเป้าลงไปเลยว่า นายกของประชาธิปัตย์คือคุณอภิสิทธิ์ เพื่อให้สังคมมั่นใจว่าพรรคประชาธิปัตย์มีหนึ่งเดียวเท่านั้น และประกอบกับการเลือกตั้งครั้งนี้พรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้อยู่ในฐานะขั้วการเมือง เป็นเพียงพรรค top five การเสนอแคนดิเดตนายกเพียงคนเดียวคือคุณอภิสิทธิ์ก็น่าจะเพียงพอ นี่ก็คือการวิเคราะห์นะคะ เออ สี่พรรคของคุณเทพไทยแล้วแต่ละท่านเชียร์พรรคไหนกันบ้างคะ พิมพ์มาบอกหน่อยค่ะ